ความเมตตาอย่างสูงจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสตถิผโลแห่งวัดนาป่าพงมาแสดงธรรมบรรยายในหัวข้อพุทธวจนะอินทรียสังวรให้แก่ท่านผู้มีเกียรติและสาธุชนทุกท่านได้รับฟังนะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์เป็นข้อคิดเตือนใจและเป็นแนวทางที่จะสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานของทุกท่านได้ จึงใคร่ขออาราธนาพระอาจารย์ได้โปรดแสดงธรรมะและขอให้ทุกท่านจงตั้งใจรับฟังณโอกาสบัดนี้เทอญ
เจริญพรญาติโยมทุกคน เกี่ยวกับเรื่องอินทรียสังวรนะ ก็คือการที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราเนี่ยต้องการให้ พวกเราทั้งหลายเนี่ยตั้งจิตอยู่ในกายของเรา นะ การเอาจิต มาตั้งไว้ในกายนะทำได้อย่างไรบ้าง ก็คือรู้ลมหายใจก็ได้นะ รู้การเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้ นะ รู้การทำงานที่ทำในปัจจุบันก็ได้นะ รู้ลมหายใจพระตถาคตก็เรียกว่าอานาปานสติสมาธิอย่างนี้ ตัวอานาปานสติสมาธิ พระตถาคตบอกว่าแม้พระองค์เองก็ยังใช้ นะ อานาปานสติสมาธินี้ พระองค์ตรัสว่าแม้เราเองเมื่อก่อนตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ก็อยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมากคืออานาปานสติสมาธินะทำให้กายของพระองค์ไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของพระองค์ก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน พระองค์ก็เลยตรัสว่าบอกภิกษุทั้งหลายถ้าพวกเธอทั้งหลายต้องการให้กายไม่ลำบากตาไม่ลำบากและจิตของเธอก็หลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซอานาปานสติสมาธินี่แหละอันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี นะรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้ก็ได้ นะ ส่วนการที่ เรารู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถพระองค์ก็จะอธิบายเกี่ยวเรื่อง การเคลื่อนไหวของเราการก้าวไปการถอยกลับการเหลียวดูแลดูการคู่การเหยียดการหยิบบาตรจีวรสังฆติการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการอุจจาระปัสสาวะการมาการไปการหลับการตื่นการพูดการนิ่งอย่างนี้ทุกขณะแห่งการเคลื่อนไหวอิริยาบถของเราเนี่ย พระองค์ให้มีความรู้ตัวอยู่ตรงนี้พระองค์เรียกว่าเธอมีสติสัมปชัญญะแล้ว นะ ส่วนการที่เรารู้อยู่กับการที่ทำงานในปัจจุบันพระองค์เรียกจิตอธิษฐานการงาน นะสติอธิษฐานการงานเป็นอนุสติฐานที่หกที่ตรัสไว้กับพระอานนท์ นะ ยืนรู้ว่ายืนเดินรู้ว่าเดินนั่งรู้ว่านั่งนอนรู้ว่านอนแล้วก็มีสติอธิษฐานการงานนะเรารู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบันโยมกวาดบ้านก็รู้ถูบ้านก็รู้ นะขับรถก็รู้ตัวทำอะไรมีความรู้ตัวรอบคอบอยู่ตลอดเวลา นะ ถ้าโยมทำได้อย่างนี้ชื่อว่า โยมกำลังเจริญซึ่ง กายคตาสติซึ่งพระองค์เนี่ยให้ใช้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต นะ พระองค์เปรียบกายเนี่ยเป็นเสาเขื่อนเสาหลักเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์หกชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคงจับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลัก พอปล่อยแล้วเนี่ย สัตว์ทั้งหลายหกชนิดนี้ก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน งูจะเข้าจอมปลวกจระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศนะสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่าช้าลิงจะไปป่า <coughs> พอมันยื้อยุดฉุดกันไปเนี่ยในที่สุดหมดแรงมันก็จะมานั่งเจ้านอนเจ้าอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนี้ นะ ฉันใดก็ฉันนั้นพระองค์บอกว่า กายคตาสติเนี่ยเปรียบด้วยเสาเขื่อนเสาหลักนะพระองค์ให้ใช้กายเนี่ย นะเป็นที่ตั้งของจิตเป็นที่ตั้งอาศัยของจิต และถ้าจิตเคลื่อนไปในอารมณ์ใดก็ตามให้ละความเพลิน นะละความเพลินให้เร็วให้ไว นะ เร็วไวขนาดไหนพระองค์ชม พระองค์บอกกระพริบตาเดียว พระองค์ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย นั้นแต่ละพระสูตรเนี่ยจะสอดรับกันหมดเลย รวมแล้วพระตถาคตเนี่ยสอนให้เราเนี่ยสำรวมจิตมา เมื่อเวลา จิตออกไปรับรู้อารมณ์แล้วอย่าปล่อยให้จิตไหลตามออกไป อย่าปล่อยให้จิตไหลตามอารมณ์ นะ ใครปล่อยจิตไหลตามอารมณ์พระองค์เรียกว่าเธอมีนันทิละ เธอมีความเพลินนั่นเอง นะ ตรัสกับมิคชาลาว่าถ้าภิกษุย่อมเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบโมเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นั่นแหละนันทิย่อมเกิดขึ้น <coughs> เมื่อนันทิมีอยู่สาราคะ ความกำหนัดกล้าหรือความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่สัญโยคะการผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมมี ภิกษุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง นะ แม้จะซ่องเสพเสนาสนะอันเป็นป่าช้าป่าชัดนะ เป็นที่สงัดมีเสียงรบกวนน้อยอึกทึกครึกโครมน้อยเนี่ย พระตถาคตก็ยังบอกว่า เราก็ยังเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง เพราะอะไรเพราะตัณหานั่นแหละเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น ตัณหานั้นอันภิกษุนั้นยังละไม่ได้แล้วเราจึงเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง ตัวอารมณ์ที่ตัณหาเข้าไปสร้างเข้าไปเกาะเกี่ยว นั่นแหละจะเป็นเพื่อนสองของภิกษุนั้น <coughs> แต่ถ้าเธอไม่ พร่ำสรรเสริญไม่สยบโมเมาอยู่ซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นันทิย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีอยู่สาราคะ ความพอใจอย่างแรงกล้าย่อมไม่มีเมื่อสาราคะไม่มีสัญโยคะการที่จิตเนี่ยจะผูกติดกับอารมณ์ไปเนี่ยย่อมไม่มี นะ ภิกษุผู้ไม่ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินนั่นแหละเราเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว นะ แม้จะอยู่เกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพระราชามหามาตย์เดรัจฉีหรือสาวกของเดรัจฉีก็ตามก็ยังเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวนั่นเองเพราะอะไรเพราะละตัณหาได้แล้ว ตัณหาที่จะพาจิตเนี่ยเข้าไปสู่อารมณ์ <coughs> นะภิกษุนั้นละได้แล้ว นะ พระองค์จึงตรัสไว้ในสัมมาสังกัปปะ ว่าถ้าเธอคิดอกุศลขึ้นมาเนี่ยให้เธอรีบทิ้งถ่ายถอนบรรเทาทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกนั้นโดยด่วน เปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าอยู่ ถ้าเรามีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าอยู่เธอจะทำอะไร บุคคลนั้นต้องใช้อะไรฉันทวายามะอุสาหะโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับไฟที่ไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้านั้นเสียฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าอกุศลเกิดขึ้นในใจแล้วภิกษุนั้นต้องใช้ฉันทวายามะอุสาหะโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน นะฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกัน <coughs> เพราะฉะนั้นจะกี่พุทธวจนะก็ตามพระตถาคตเนี่ยสั่งให้เราปล่อยให้เราวางอารมณ์ ให้เร็วให้ไวที่สุด หรือจะเป็นสัมมาวายามะ มรรคมีองค์แปดในข้อที่ หกนะ พระองค์ก็ยังสอนให้ละอกุศลนั่นเองอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้นนะ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบทิ้งไป นะ เหมือนกับตัวสัมมาประธานสี่กุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นกุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้รักษาไว้ นะ เพราะฉะนั้นอันดับแรกของการทิ้งอารมณ์เนี่ยให้ทิ้งอกุศลก่อน เมื่อทิ้งอกุศลแล้ว เราก็จะเห็นว่ากุศลก็เป็นสิ่งที่ต้องทิ้งตามต่อไปเหมือนกัน เพราะความเป็นกุศลก็คือจิตมีการเกิดอยู่นั่นเอง จิตยังมีการเกิดจิตยังสร้าง การที่จิตสร้างการเกิดนั่นก็คือจิตสร้างภพ ภพคือสถานที่เกิดของจิตจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บนี่คือจิตสร้างภพ และถ้าจิตเนี่ยรู้ตามต่อไปเรียกว่าจิตสร้างชาติ คือการเกิดและจะจบด้วยชรามรณะคือดับ นะ พระตถาคตจึงบอกว่า ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดเลย นะ ที่เมื่อเปื้อนแล้วเนี่ยต้องรีบล้างรีบเช็ดออกให้หมดนะหรือเหมือน น้ำเหลืองน้ำหนองน้ำหนองน้ำลายเสลดอุจจาระหรือโลหิตนี่ เปื้อนแล้วเราต้องรีบล้าง นะ ถ้าโยมยิ่งรู้อารมณ์ไปนานเนี่ยยิ่งเหม็นนานนะอืมยิ่งมีคูดติดอยู่กับเรานานเห็นไหม พระองค์จึงบอกพบแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยก็ไม่มีคุณค่าอะไรพอที่จะกล่าวได้เลย นะ เพราะมันจะนำไปสู่ชาติชรามรณะนั่นเอง <coughs> พระองค์เปรียบภพเหมือนอะไร ภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชที่ตกลงไปในผืนนา แล้วมีน้ำคือนันทิความเพลินพอใจ ลดเมล็ดพืชนี้ไปทำให้เมล็ดพืชเนี่ยเกิดการงอกขึ้นมาคือชาติ นะ ชาติการงอกของเมล็ดพืชนั้นอาศัยภพคือผืนนา เป็นที่ตั้งอาศัยแล้วงอกเกิดขึ้นมานะ และพืชนี้ก็จะจบด้วยชราและมรณะ <coughs> แก่ตาย นะ เพราะฉะนั้นการมีภพการให้จิตรับรู้อารมณ์ แม้ชั่วขณะ ลัดนิ้วมือก็ตามพระองค์บอกว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด อุจจาระปัสสาวะ พระองค์ยังตรัสอีกว่า ผู้ใดจะละขาดซึ่งภพโดยอาศัยภพเป็นฐานะที่มีไม่ได้ โยมบอกว่าโยมจะไม่มีที่เกิดนะแต่โยมยังรู้อารมณ์อยู่เลยและยังไหลตามอารมณ์ไป แล้วจะละมันพระเจ้าบอกทำไม่ได้ <coughs> และยังตรัสอีกว่าพรหมจรรย์นี้การประพฤติปฏิบัตินี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ นะ ละขาดซึ่งการเกิดสถานที่เกิดนั่นเอง ชาติการเกิดมีได้เพราะอะไรเพราะภพ เพราะฉะนั้นจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บจึงต้องทิ้งให้ไวที่สุด ก็จะสอดรับกับอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศที่พระตถาคตให้ทิ้งอารมณ์ให้เร็วดุจกระพริบตา หรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว <coughs> หรือเปรียบเหมือนหยดน้ำที่หยดลงไปในกระทะร้อนๆฟ้าบเดียวต้องหายไป อย่างนี้ เห็นไหมว่ายกมากี่พระสูตรกี่พุทธวจนะคำพระศาสดาจะไม่มีการขัดแย้งกัน ไม่เคยมีพระสูตรใดที่สอนแล้วให้ไหลตามอารมณ์ไป นะถ้าไหลตามอารมณ์ไปเรียกว่าเธอมีอะไรเธอมีสัญโยคะ จิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินเราต้องจำคำพระตถาคตนะ จำ keyword คือจำคำที่เป็นประเด็นสำคัญของพระพุทธเจ้า เธออย่ามีสัญโยคะนะอย่าผูกกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ที่ตรัสสอนกับมิคชาละ นะ <coughs> เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องอินทรียสังวรนั้น นะ เรารวมเล่มไว้ให้นะเล่มประมาณนี้เหมือนกันนะ มีถึงกว่าหกสิบพระสูตร ที่เป็นความความสอดรับกันของคำพระตถาคต ที่ไม่ขัดแย้งกันเลยว่าเมื่อจิตเธอรับรู้อารมณ์แล้วเธอต้องละต้องทิ้งต้องวางให้ไวที่สุดอย่าให้จิตผูกกับอารมณ์นั้นไป นะ จึงไม่สามารถหาพระสูตรที่ ให้รู้ตามอารมณ์นั้นไปได้เลย หรือพระสูตรที่อาจจะคล้ายคลึงกัน เช่นว่าจิตมีกามราคะรู้ นะจิตมีโทสะก็รู้ว่ามีโทสะ แต่อันนั้นก็คือ <coughs> นัยยะที่พระองค์เนี่ยตรัสไว้ในเรื่องของอธิบายในสติปัฏฐานสี่แล้วก็อธิบายในเรื่องของ ฐานที่ตั้งของสัมปชัญญะสิบเก้าฐาน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเอามาเต็มพระสูตรจะเห็นว่าพระเจ้าตรัสว่าขณะนั้นเธอรู้ว่าเป็น จิตที่มีราคะโทสะที่เธอยังละไม่ได้แล้วเธอต้องละมันให้ได้ ต้องดูให้จบกระบวนการจบพระสูตรพระเจ้าจะบอกเธอต้องละมันนะ ต้องเห็นการเกิดการดับของมันเห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นสัจจะของมัน นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูท่อนเดียวเนี่ย โดยไม่ดูจบทั้งพระสูตรเราก็นึกว่าอ๋อพระเจ้าสอนให้ไหลตามไป ตามอารมณ์ไปซึ่งมันจะขัดกับสัมมาสังกัปปะขัดกับสัมมาวายามะ ขัดกับพระสูตรที่จับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักนะขัดกับ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศที่เปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วเปรียบเหมือนกระพริบตานะ อ่าขัดกับภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจขัดกับผู้ใดจะละภพแล้วอาศัยภพเป็นฐานะที่มีไม่ได้ขัดกับพระสูตรที่บอกว่าพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพเห็นนะ มันจะขัดแย้งกับคำพุทธเจ้าหมดเลย อย่างนี้เพราะฉะนั้นคำพระตถาคตสำคัญที่สุด นะพระองค์จึงบอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนนี่สี่แง่มุมนี้ นะ ไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ในทางกลับกันพระองค์บอกว่าส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่ เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน และพุทธวจนะที่สำคัญบทนี้ยังเชื่อมตรงกันทั่วโลกเราเชื่อมไปที่ Pali Text Society สมาคมบาลีปกรณ์ของประเทศอังกฤษก็ตรงกันหมดเหมือนกัน นะ <coughs> จะไม่มีคำพระพุทธเจ้าที่ขัดแย้งกันเลย นี่วิธีตรวจเช็คง่ายๆ นะ คีย์คำเข้าไปนิดเดียวปุ๊บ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 ตรวจได้เราไม่ต้องไปนั่งเปิดหนังสืออย่างนี้หมดแรงก่อนแล้วเช็คไม่ออกด้วยตกหล่นนะ ให้คอมพิวเตอร์ตรวจให้นะอันนี้จึง แสดงให้พวกเราดูว่าเดี๋ยวนี้ ตรวจสอบความถูกต้องได้ง่ายได้เร็วและขอให้พวกเราเนี่ยกลับเข้ามาใช้พุทธวจนะเถิดนะ คำศาสดาเราเองเลิศประเสริฐที่สุดนะก็ขอให้พวกเราเนี่ยศึกษาพุทธวจนะ นะปฏิบัติตามพุทธวจนะ และช่วยถ่ายทอดพุทธวจนะออกไปและง่ายๆคือละนันทิคือความเพลินแล้วมีอินทรียสังวรคือสำรวมอินทรีย์ไว้ที่กายสำรวมใจอยู่กับกาย กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมแล้ว ผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรมนะเพราะฉะนั้นให้เรามีจิตอยู่กับกายของเราให้มาก ถ้าจิตหลุดไปให้ละความเพลินทำเท่านี้เราสามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานหลุดพ้นได้แล้วนะในโอกาสนี้อาตมาก็ ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะก็ขอให้ <coughs> พวกเราทั้งหลาย นะที่ได้ประพฤติปฏิบัตินะศีลสมาธิปัญญาจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาและที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตอบปัญหาธรรมะ โดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์
ขอโอกาสพระอาจารย์ โยมผู้ใหม่เจ้าค่ะ
อ่าฮะ
โยมขอ ขอถามอะไรหน่อยเจ้าค่ะ
โยมเอาไมค์ใกล้ๆสิมันไม่ได้ยินน่ะมันอยู่ห่างมันไม่ได้ยินเนาะ
เจ้าค่ะ อ่า โยมขอถามท่านพระอาจารย์ว่า อะไรเป็นกุศลอะไรไม่เป็นกุศลเจ้าค่ะ
อืม พระศาสดาตรัสว่ากุศลาสีความเป็นกุศล ที่ถูกต้องที่แท้จริงคือสติปัฏฐานสี่ อกุศลาสีความเป็นอกุศลที่แท้จริงก็คือนิวรณ์ห้า นะ หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์ก็ตรัสเรื่องกุศลกรรมบทสิบกับอกุศลกรรมบทสิบ นะ ความสะอาดทางวาจามีสามอย่าง การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ความสะอาดทางวาจามีสี่อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด ความสะอาดทางใจมีสามอย่าง การไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นการไม่พยาบาทนะ การไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นะ นี่เป็นความสะอาด ทางกายทางวาจาทางใจเป็นความเป็นกุศลกองกุศล กองกุศลที่แท้จริงที่ถูกต้อง หรือในยะที่พระองค์บอกว่าสติปัฏฐานสี่ ซึ่งสติปัฏฐานสี่พระองค์อธิบายด้วยอานาปานสติ ดังนั้นขณะที่เราเจริญอานาปานสติ นั่นคือกองกุศลที่แท้จริง พระองค์จึงตรัสว่าขณะที่ทำอย่างนี้ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้น นะ ตัวอกุศลก็คือนิวรณ์ห้าแค่นั้นเองนะ
เจ้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะไร มีโทษอะไรไม่มีโทษเจ้าค่ะ อะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษเจ้าค่ะ
โยมฆ่าสัตว์มีโทษไหมล่ะ ภัยเวรห้าประการน่ะ มีไหม โยมไม่ลองพิจารณาเองบ้างอ่ะ
เจ้าค่ะ
นะขโมยเขามีโทษไหม นะ อืม ผิดศีลห้ากับรักษาศีลห้าดีไหม นะ อืม
แล้วก็อะไรอะไรอะไรอ่า อะไรไม่ไม่ควรเสพอะไรควรเสพเจ้าค่ะ
กายคตาสติเนี่ยควรเสพ นะ อกุศลทั้งหลายเนี่ยไม่ควรเสพ ถูกต้องไหมล่ะ ดีไหมล่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เราเสพบ้างไหมล่ะกายคตาสตินะ รู้ว่าควรแล้วทำหรือเปล่าโยม
เป็นบางครั้ง <laughs> เป็นบางครั้งเจ้าค่ะ
รู้ว่าควรก็ต้องทำสิ ถ้าถามแล้วรู้ว่าสิ่งนี้ควรไม่ควรแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ควรแต่ไม่ทำแล้วจะถามไปทำอะไร นะ
ก็พยายามเจ้าค่ะ ดูพระอาจารย์ทุกวันแหละ
อืม อ่า <laughs> ก็ต้องฝึกทำให้เป็นประจำเนาะ อืม
แม่นี่
ช่วง อาจารย์คึกฤทธิ์แนะการปฏิบัติ
มาถวายทานทุกครั้งก็ตั้งเจตนาให้ถูกต้องนะละความตระหนี่อันเป็นมลทิน อันจะเป็นเหตุให้ได้ทั้งผลใหญ่และอานิสงส์ใหญ่ ผลใหญ่คือได้ไปเกิดในเทวดาชั้นกามภพ อานิสงส์ใหญ่ก็คือ ได้เป็น อนาคามีหลังจาก ตายจากเทวดากามภพไปแล้ว ดังนั้นการวางเจตนาที่ถูกต้องในการ ให้ทานเนี่ยการละการสละออกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เราจะได้ บอกสอนลูกหลานเราต่อไปนะ เรื่องของการละความตระหนี่ จะทำให้เกิดความไม่หวงกั้น นะ การหวงกั้นเป็นเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้ง เรียกว่ามีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น คือการด่าว่าการสาปแช่งการใช้อาวุธมีคมไม่มีคม การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง บาปอกุศลเป็นอเนกก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าอินทรีย์ของใครอ่อน ในเรื่องของ สมาธิในเรื่องของปัญญา ก็ลองมากระทำในเรื่องของ จาคะ นะ ใครมีอินทรีย์ด้านจาคะดีแล้วนะก็เสริม อินทรีย์ในส่วนของศีลของสมาธิของปัญญา นะ ตรงไหนเราอ่อนเราก็เสริมตรงนั้น เพื่อให้ได้ความบริบูรณ์ของอินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธา อันนี้ก็สำคัญ ความมีศรัทธาก็ดูได้ ใน สิบเอ็ดประการนะที่บอกลักษณะแห่งศรัทธาหรือ สามประการ นะ อยากเห็นผู้มีศีล นะ อยากกระทำจาคะอยากฟังพระสัทธรรม พอเรามีศรัทธาเนี่ย ก็จะอยากไปพบละ มานึกถึงตัวเองแต่ก่อนที่พอมีศรัทธา นะไกลแค่ไหนก็ไป นะ อยู่ถึงอุบลเนี่ยนั่งรถไฟไปนะอืม แล้วก็อยากกระทำจาคะก่อนเข้าวัดนี่ซื้อน้ำตาลซื้ออะไรเป็นกระสอบกระสอบเลยบรรทุกใส่รถตุ๊กๆไป นะ เอาไปถวายพระ นะอืมอยากกระทำจาคะแล้วแล้วก็อยากฟังธรรม แต่ฟังธรรมในอินทรีย์ยังตอนนั้นยังอ่อนยังไม่ได้อยากฟังนะ ก็มีแค่อยากไป อยากทำจาคะแล้วก็ เดินโยกมนั่งสมาธิ ไม่ค่อยรู้เรื่องฟังธรรมว่ามีประโยชน์ นะ คิดแต่ว่าพอไปอยู่ปุ๊บเนี่ยจะเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา รู้ลมหายใจเข้าออก นะอย่างนี้ ตอนนั้นก็จะมีเรื่องของพิจารณาอสุภะ นะพิจารณาอาหารเป็นปฏิกูล นะ ก็คืออินทรีย์คงมีประมาณนั้นแค่นั้น นะ ไม่ไม่ ไม่ค่อยเคยขอไปฟังธรรมเท่าที่จำได้นะนะ ยังไม่เห็นความสำคัญของสุตตะ เท่าไหร่ แต่สุตตะนี้ก็คือจะมานั่งอ่าน นะ พอระหว่างวันที่เดินโยกรมนั่งสมาธิปุ๊บ เมื่อยแล้วอะไรแล้วก็ เปิดหนังสืออ่านฟังเทป อืมจะว่าไม่จะว่าไม่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเทปเนี่ยฟังตลอดฟังแล้วนั่งสมาธิฟังเลยนะแบบตั้งใจฟังเก็บทุกคำทุกคำทุกคำ นะ อืม แต่ฟังธรรม กับ ตัว เนี่ย เหมือน ไม่กล้า เหมือนเราเราเรายังเด็กอยู่มั้งตอนนั้นก็เป็นแค่นักเรียนก็ไม่กล้าขอ ให้ท่านแสดงธรรมแก่เราอะไรอย่างเงี้ย หรือซักถามธรรมะอะไรยังไม่เป็นขนาดนั้น มาท้ายๆอ่ะพอ มา บวชแล้วสักปีสองปีนั่นแหละ เริ่มที่จะ เออกล้าเข้าไปซักถามแล้วเพราะมันมีอะไรปฏิบัติมาแล้วบ้างไง ถึงจะ มีอะไรที่เป็นข้อสงสัยแล้วก็อยากเข้าไปซักถาม แรกๆก็จะฟังอย่างเนี้ยเปิดฟังเปิดฟังฟังอ่านหนังสืออย่างเงี้ย เนี่ยพวกเราน่าจะได้เปรียบเพราะว่าสุตตะมาทีแรกคือ พุทธวจนะเต็มสูตรไปเลยอย่างเงี้ยโอ้โหน่าจะได้ประโยชน์แต่ก่อนมีแต่ สาวกภาสิกไง นะเนี่ยถ้าเราตั้งใจแบบนั่งสมาธิฟังทุกคำอะไรอย่างเงี้ย น่าจะได้ประโยชน์เยอะ คือไม่งั้นมันจะหลุดนะ นะข้อมูลมันจะหลุด ขนาด สาธมิกเราเนี่ย เปิดเทปเหมือนกันนะตั้งใจฟังทั้งคู่ยังเก็บได้ไม่เท่ากันเลย ต้องมานั่งถกกันอ้าวลืมประเด็นนั้นตกประเด็นนี้อย่างเงี้ยอืม ถึงต้องฟังทวนนะฟังซ้ำ ฟังซ้ำอ่านซ้ำนะในคำพระศาสดา ขนาดคำครูอาจารย์นี่ตกหล่นเลยนะ ในคำพระศาสดาเนี่ยนะยิ่งละเอียดปราณีต แล้วเราได้ มาถึงพุทธวจนะเป็นข้อมูลแท้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะ
ติดตามใน
สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดา